ครับ
เออ
ก็จะมีต้มหน่อไม้ไล่
มีเห็ดหยังแหน่
<laughs>
อ๋อที่ขายมีเห็ดหยังแหน่เอา
มีเห็ดกอ เห็ดไข่ เห็ดถ่าน
อืม อืม
มีต้มหน่อไม้
อืม
จ้ะ
อืม
ก็
อืมต้นไม้เนี่ยขายจักถุงจักบาท
ถุงละ20 บาทค่ะเนี่ยต้มสุกแล้วนี่จืดดีดีนี่จ้ะ
อืม ต้มสุกแล้วเออ อืม
แต่นี่จะมีเห็ดถ่าน
อันนี้เหรอเขาเรียกเห็ดอย่างเนี่ย
จ้ะ เห็ดอันเห็ดมันมีเห็ดกอ แล้วก็เห็ดนาแล
อืม
อืมจ้ะ
จ้ะมีเห็ดน้ำหมากอันนี้ฮะจ้ะ
อืม
จ้ะ
อันนี้
อันนี้เห็ดน้ำหมากจ้ะอัน้นี้จะเป็นเห็ดหน้าแล่อันนี้ฮะ
โอ อืมหลายอยู่ใหญ่
ครับ
ช่วงนี้หลายที่
หลายอยู่จ้ะเพราะว่ามันกำลังจะออกนะจ้ะ
หลายบ่
อันนี้มันออกใหม่นี่จ้ะ
อ๋อ
เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลเห็ดภูพานเนาะ
จ้ะเพิ่งจ้ะเพิ่งเริ่มต้น
อืม เพิ่งเริ่มต้นเห็ดฤดูกาลเห็ดภูพาน
อืมมีฝนก็อันนั้นอยู่
มีฝนจ้ะมา
อืม
ถ้าหยุดฝนเนี่ยก็งามขึ้นค่ะ
อื
อืม
ม
มันจะมีเห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดโคนน่ะนะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
จ้ะมันจะมีทุกอย่างเห็ดนะจ้ะ
เห็ดปวกเห็ดโคนเนาะแต่